เฮ้ยมันมีตัวเลือกให้เลือกระหว่าง normal hard แล้วก็ insane มึงว่าไง
เดี๋ยว
อันเอา insane ไปเลย
อินเซต
ใช่โอ้ยเสียงคนดัง เฮ้ย เลือกตัวได้ด้วยอะ มีสี่ตัว ขอบคุณ โอ้ มีแอชลีย์
ประมาณไหน
โจนาธาน ไทเลอร์ ไรอัน ไหนมึงอะ ทำไมกูไม่เห็นมึง
เดี๋ยว แอชลี ทำไมแอชลีหัวโลนวะ
กูเป็นไทเลอร์แล้ว
โจนาธาน ฟิน
ถ้าน่าเลือกตัวละครแม่งเป็นตัวเป็นแบบตัวโง่ๆ
ไท
กูนึกว่าแกรี่มอสไอ้สัส
เลอร์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เสียงมาแล้วอ่ะ
อาหารกลางวัน
คุณนายอาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
คุณนายข้าวเที่ยง
ต้อง stealth นะมันใช้คำว่า
ไอ้
stealth ขโมย
มันบอกว่าสเตล
10 กระดาษ10คน เอ้าทำไมมี3คนวะ
นี่มันไทเลอร์นี่นะใช่เหรอเอาเดี๋ยว
ความ
นี่ไทเลอร์แล้วมึงใครเนี่ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้โลนนี่ใครเนี่ย
สรุปไอ้นี่ใช่ไหมใคร
ฮะ
เฮ้ย
ใครวะ
ใช่
ยิปปี้ใครก็ไม่รู้
ลื่นขึ้นแต่เพิ่มแค่
เฮ้ย เกมนี้โดดได้อย่างชอบ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะทิ้งผมดีเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกัน
อยู่ฝั่งซ้ายโอ้ยมันอยู่นี่นะคะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันอยู่ในนี้
ไทเลอร์
ไลอันมันอยู่ในนี้อะเพื่อน
ไหนอะ
เนี่ยนะมันอยู่ในนี้มันเดินไปเมื่อกี้กูเห็นเงา
กูปิดไฟฉายไม่ได้ไอ้นี่มันอะไรนะโจนาธานใช่ไหมเฮ้ยไป stealth ไป stealth ไป stealth เถอะ
ให้กด E เปิดประตูนะเพื่อนๆเราต้อง stealth กระดาษ
ไอ ไปเทลเถอะไลอันเอ้ยไม่ใช่ไลไทเนอร์เอ้ยไลเนอร์เอ้ยไทเทเลอร์อะไรของมึงวะ
เอ้ย กูชื่อไท เลอร์ถูกแล้ว
เดี๋ยวกูเรียกไลเนอร์มันเปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้เว้ย
เลย เร็ว เมาส์เร็วมากกูแบบ
มันบอกให้เราไปขโมยนะขโมยกระดาษ
กระดาษ
เฮ้ย
นี่ไงเต็มเลยเอาไปเลยปะกูมัน
เฮ้ยแสงอะไร
ต้องใช้สักอัน
แสงอุ้ย
เฮ้ย
แม่งเสียงร้อนเลย
ใจกูหาย
เอาโจนาธานกูหาย อ๋อโจนาธานฟินกูอยู่นี่ ดูห้องนี้หน่อยแล้วกันเนาะเปิดไงวะ
เฮ้ยมึงอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวดิไลอันนายอยู่ไหนเจอแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่ประตูห้องน้ำเปิดไม่ได้เลย
เฮ้ย I can hear him ชี เฮ้ยไรอันฉันได้ยินเสียงมัน
เท่าไหนแล้วไทเลอร์นายคงสามารถแปลงมันท่านเกาะสามารถ
เนี่ยมันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้
เราไม่ว่างพอจะไปเล่นกับมันหรอกนะ I think inside เปิดได้ปะเนี่ย
เข้าใจง่ายๆ
ต้องหากุญแจ B
You go first
<laughs>
<laughs> No no <laughs> you
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
โอ้กูตกใจเสียงพี่โอเคหายใจเฮ้ยกุญแจ
เฮ้ยอ๋อ
C นี่หรือเปล่าห้องนี้หรือเปล่าเฮ้ย มันอยู่ข้างหน้าปะเสียงอยู่ข้างหน้าปะ
น่าจะใช่
นั่นไงอยู่ข้างหน้าจริงด้วย
โอเคเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร
มันต้องมากุญแจ A อันนี้
โจนาธานหายไปไหนก็ไม่รู้
ห้องนี้เข้าได้ปะ
ก็ได้ดิมึงเปิดประตูขนาดนี้มึงจะถามอีกเหรอ
เสียงอะไรวะ ไปโจนาธานกูตามหลังมาแล้ว
เกม
ไม่ง่ายไปเลย
โอ้ย
ใครเก็บกุญแจมาวะมึง
กู
เฮ้
ที่ฉันได้มาเป็นกุญแจซีใช่แล้วมันคือตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่ไง
เราจะเข้าไปหามันดิอุ้ย
ไม่มีอะไรไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องตื่นตระหนกมันไม่มีอะไร
ฉันเปิดมันแล้วล่ะ ไปกันเลยไลเนอร์เอ้ยเทเลอร์
ไทเลอร์ไทเลอร์เฮ้ย medkit
ไทเลอร์ก็ได้
ต้องเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย เหรอ
เอ้าอ๋อได้ต้องให้มึงเปิดด้วยนะ
สมจริงเหลือเกินเกม
ประตูห้อง
เราได้มาหนึ่งอันแล้ว กระดาษหน้าตาเป็นไงวะเออกูเริ่มเดี๋ยวเสียงอะไร
เออกระดาษหน้าตา เสียงวิ่งเสียงวิ่ง
เฮ้ยข้างนอกข้างนอก
ไอพี่ปี
อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง เสียงใกล้หูกูเลยนะ ปิดก่อนเดี๋ยวยุงเข้า
โอ้
เสียงมาแล้วอุ้ยหลังไล่หลังมาเลยกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ใช่แค่เสียง <laughs> กูเห็นเป็นตัวเลย
โอ้แสงมันไล่หลังมาเลย
Hello there. โอ้มันมาแล้ว
ใครได้ spare key เปิด
ใครวะ ไอ้เหี้ยแม่งโจนาธานได้สเตคีเลยมันไม่ตามแล้วเอ
มันมาอย่างวะ ไม่มาดิ มันตามอยู่ด้วยบอกปิดดีกว่า
อลองปิดมันจะมาได้ปะมึงว่าถ้ามันเดินช้ามากเลยอะกูว่าเราสามารถจู๊มันได้
ถ้ามันเปิดได้ทำไงล็อกได้ไหมทำไมเราไม่ล็อกวะ
มัน
กลัวมันเปิดได้
เป็น <laughs> เราจุกมันเราจุกมันตามกูมาตามกูมาจุกมันจุกมัน
หายแล้วไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอมันเข้าห้องนี้แล้วเราสามารถวิ่งผ่านได้เว้ยมา
จะเป็นวิ่งช้าจริง
ได้แล้ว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  ด้านนี้ได้แล้วด้วยความชาญฉลาดของกู
ไม่เวอายุไกล
<laughs> กูหนีอยู่
เฮียโจทานด้วยตามหาเรา
เฮ้ยมันวาร์ปหนีไปแล้วเอ้ยยังไอ้เหี้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยโจนาธานกูหายไปเลย
บอกมันดีมันเราอยู่มันติดอยู่ในห้องมันติดอยู่ในห้องแดงอ่ะห้องแดงไอ้ห้องล็อกเกอร์แดงอ่ะ
อ๋อ
ช่วยกันเถอะ
เอานี่ไง
Hey, what happened?
<laughs> มานี่ เออโหมีชั้นสองด้วยนะคะ
เฮ้ยมันใหญ่กว่าที่เราคิดนะเนี่ยเฮ้ยห้องใต้ดินเฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อยู่ข้างล่างโอ้โห
ฮะ
เหี้ยไอ้กูโดน
เฮ้ยกูมีฮิวกูมีฮิว กูมีฮิว
เออดาว
เออ
เสียงใครวะ
กูโดนเหมือนกัน ไม่รู้กดฮิวยังไงอะ
มัน push to talk ได้ด้วยเหรอเอา push to talk ตัว V นี่หว่าเอ้า what the fuck
อ๋อ กดฮิวกดคลิกซ้ายลาก่อนนะครับกูจะไปละฮิวตัวเองได้มึงพิมพ์ดิ I can heal
I can I'm down
เอาเฮ้ยพูดได้ด้วยปุ่มอะไรอะ
ตัว V
เฮ้ยมันช่วยเพื่อนไม่ได้อะกูต้องไปตามหา medkit
Yeah, it's so hard.
You're the last one. Complete the mission.
กูไปตามหา medkit มาให้พวกมึงไหมพวกมึงรอกูอยู่เนี่ยนะกูช่วยพวกมึงให้ได้เว้ยไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่ายังไงก็ตาม
Jonathan, I'm hungry. I want to eat you. Hey, can you spin right round? I can do that too. Yeah. Can you? I'm from Korea.
กูว่ากูค
You know Korea.
งหา medkit ให้พวกมึงไม่ได้แล้วแหละ
Yeah. Can you talk to me? I'm so lonely.
<gasps>
Oh, you sound scary.
คนไหนเหรอ
<laughs> Why ไอไม่ใช่คนไทย
แหมคนไทยก็ไม่บอกปะเถอะเอ้ย
เอาก็เล่น
แม่งพิมพ์อังกฤษตั้งนานไม่บอกกู้วะ
ยิปปี โอ้
เอาก็ไม่รู้อะเห็นสร้างห้องกันมาอยู่สองคนอะ
กูหา medkit ไม่เจอเลยวะกูทำอะไรไม่ได้เลยอะ โหเราไม่สามารถเปิดประตูได้เลยเพราะว่ากุญแจอยู่กับนายนี่สิ่งที่กูทำได้อย่างเดียวก็คือ
ผีมาแล้ว
ผีไปหามึงเหรอ
เดิมแล้วนะ
มันไปนู่นแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มันไปนู่นแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว โอ้กูเจอ medkit สองอันเลยเหี้ยแม่งเอ้ยอยู่ในที่ที่หาง่ายๆ
มันไปนู่นแล้ว
แน่จริงก็เข้ามาสิ
อยากรู้ว่าทำไมคุณถึงกล้ามาเล่นเกมนี้คนเดียว
คนเดียวเหี้ยอะไรเล่นกับพวกเรากูมาแล้วกูมาแล้วทุกคนกูมาแล้วกูหิวคนใกล้ๆสุดนี่แหละฮะ
เขาแม่ง no โอเคโอเคก็ดีเหมือนกันกูมีแค่กุญแจสี่
อ่ะหิวไม่ได้ เอาได้ละ
ไม่ คือแบบแอนิเมชันไม่มีฮิวอะไรเลยมันแค่ลุกขึ้นเฉย
นายไปเปิดประตูในบันไดให้หมดเลยเดี๋ยวกูกำลังไปเอา medkit อีกอันนึง
ๆนอนตรงนี้เหงาจังเลย
งงเหงาอะไรครับงงเหงาอะไร
เฮ้ย
นอนเหงาไม่ได้ทำอะไรนะมีคนที่หลอนสุดคือกูนี่ไอ้เหี้ยวิ่งไปวิ่งมา
พวกนายจะทิ้งเราไปอย่างนั้นเหรอ อ้าวเอาไปแล้วนี่หว่าเฮ้ย
ลาก่อน
using made kit ฉันกำลังลุกขึ้นแล้ว thank you
ไป
ก็งมหาปุ่มพูดตั้งนาน
ไอ้นี่นะไอ้ที่เราต้องหามันคือไอ้นี่นะเป็นแฟ้มที่วางอยู่บนโต๊ะ ไม่รู้อ่ะ ที่กูเจอคือแฟ้มอ่ะเอาเนี่ย
เหรอ
He can hear us อ๋อถ้าเราพูดกันแล้วมันจะได้ยินเหรอ
มึงก็มาดิอ้วน
มันหนีกันนะ
<laughs> นี่มันเลสิตไก่
โอ้ยแม่งมาจริงด้วยเหี้ย
แม่งมาจริงเนี่ย
มาจริง
สู้ๆนะยิปปี้จัง
เฮ้ยจุกนายจุกหลังโต๊ะเรากำลังไปช่วยมาเลยไปวิ่งตามมาวิ่งตามมามันเป็นอะไรไม่รู้ดูดิเฮ้ยนะคะมันเอา
เดี๋ยวเอ้ยไม่บักไม่บัก
เฮ้ยนี่ไง
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูจะรู้ห้องไหนแล้ววะเนี่ยกูส่วนอยู่ส่วนไหนของอาคารนั่นเนี่ยกูอยู่นี่มันอยู่นั่นอยู่
ขามึงไปไหนเนี่ยพวกกูชื่อเลย ทำไมพวกกูอยู่สองคนอะ เฮ้ยเฮ้ย ราคามึงอยู่ไหนวะกูถามจริงนะ
อยู่กูหลบอยู่กูหลบอยู่
เหรอ
กูอยู่
มึงหลบอะไรเนี่ยกูถามจริงมันไล่กูอยู่เนี่ย
อะไร เพื่อนกูได้ไม่คิดแล้วกูมีแนวการตายแล้วเย่
สวย กูไม่อยากเห็นหน้ามันตอนกูไอ้นี่อ่ะปิดไฟไงวะเนี่ยเพื่อน อะไรอันไหนอยู่ในตัวเนี้ย
ไทเลอร์ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้สักที่กับ มึงชื่ออะไรวะไอ้เหี้ยมึง
ชื่อโจนาธานก็ได้เฮ้ยอีอ้วนมาอยู่ข้างล่าง
เออใช่โจนาธาน
อ้วนอยู่ข้างล่างมึงอยู่ใส่นี่
กูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คิดไม่ออกอยู่อีกฝั่งหนึ่งของอาคารบันไดลงมา
มึงอยู่ทางลงเหรอ
อ๋ออยู่ตรงประตู A
อ๋อกูก็อยู่ประตู A เหมือนกันเจอละ
เฮ้ยเพื่อนมี spare key spare key มันทำได้ทุกอย่างเลย
เออเจออยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงใช่ปะ
โอ้ยนี่มันโรงอาหารที่แท้จริง
โอ้โหมึงดูดิข้างล่าง
มันโดดได้แล้วมันเพื่ออะไรเนี่ยมันโดดอะไรไม่ขึ้นเลยโดดไม่ขึ้นเลย
เลิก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 
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
ไอ้ฮิวตัวเอง
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไปก่อนไปก่อน
ไม่มาไม่มาไม่มาหรอกเสียงขู่เฉยๆ อีป้าแก่นี่ คลิกซ้ายฮิวตัวเองนะเพื่อน เฮ้ยพ่อมาจริง
เดี๋ยวกูค่อยหิวละกัน
เอาไปละ กูอยู่นี่ฮัลโหลมึงมาดิ
โอ้โห
ไปล้มอ่ะ
เฮ้ยคลิกซ้ายฮิวตัวเองโอ้โหมึงส่งนานนะ
หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่เหมือนเราต้องหากุญแจจริงๆว่ะแบบกุญแจห้องเอ
ใช่ใช่เราต้องหากุญแจว่ะ แล้วกุญแจ โอ้
อยู่
อีป้ามันอยู่ด้านล่าง
ใช่เหรอ
ไล่กูอยู่เลย
โอ้โห จุกส์ ห้องนี้หรือเปล่า
มันยังอยู่โรงอาหารอยู่นะป้าเฮ้ย ฮัลโหล เอ้าไหนบอกได้ยินไม่เห็นได้ยินเลย เอ้ามาแล้วไอ้เหี้ยได้ยินจริงด้วย เฮ้ยทางนี้ฮัลโหล
เราน่าจะต้อง
เหมือนจะได้ยินจริงๆว่ะ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ พูดเหี้ยเลย
กุญแจอยู่ไหน
พวกมึงหาไปเลยเหี้ย
ห้องแถวๆนี้หรือ
กูกำลัง
กำลังปั่นกับผีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ทางนี้ฮัลโหลเฮ้ยเอาเมียเฮ้ย โอ้แม่งไปซะละ แม่งบอกแม่งเอ้ยคนนี้จูโหดเกินไม่เอาละแม่งบอกไปเอาคนปั่นไฟดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันดูหายากจังเลย
เพราะ ขอบคุณกูสิ
มึงไปเจออยู่ไหน
กูได้กุญแจห้องชั้นบนอะมาเจอกันชั้นบนเด้อ
ชั้นบนคือชั้นไหนวะ
คุยชั้นบนสุดไงชั้นห้องไอเนี่ย
ห้องอะไรอะ
ห้อง principal ห้องที่เดินขึ้นมาแล้วแบบหันซ้ายเออ
ห้อง ห้องผอ
ห้องเดินขึ้นมา
ห้องไหนวะ
เฮ้ยห้องนี้เฮ้ยกูอยู่นี่ฮัลโหล
อ๋อ ขอโทษที่เสียงดังครับ
โอ้เกมโคตรง่ายเลยอะผีโคตรโง่ โอ้แม่งเอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทุก เฮ้ยมันรู้ว่าเราจูงไม่ได้มันเลยหนี
เอ้า
เฮ้ยมันรู้ว่าเรา
หายเฉย
เฮ้ยมันยังใจดีให้เราอยู่ ส่งโง่นะ อีแก่
ห้อง principal ไม่น่าจะเปิด
โอ้ยตาถั่วนะพวกมึงอะข้างล่างกูน่าจะดูหมดแล้วอะ เหลือแต่ชั้นหนึ่งอะที่เรายังไม่มีกุญแจ
ห้อง A
ผีมันลงจากมันอยู่ชั้นล่างแล้วมันกำลังขึ้นไปชั้นบนเอ้าแล้วทำไมกูอยู่กับโจนาธานนะกูอยู่โรงอาหารกับโจนาธานเนี่ยงั้นไปดู
อยู่ไหนกันนะทั้งนั้นนะ ห้องไหนวะ
เอองั้นก็ไปดูชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งกูว่าเรายังดูไม่หมดลองหา
เสียงมาจากไหนไม่รู้เลยเว้ยผมวิ่งตามโจนาธานมาเฮ้ย
กูเห็นมันละ มันอยู่ชั้นหนึ่งอะกำลังวิ่งไปจุดเกิดเรา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้มันเห็นกูแล้วไอ้เหี้ยมันเห็นกูแล้ว
<laughs>
มึงอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยกูอยากรู้มากเลย
ห้องล็อกเกอร์แดง
อ๋อยิงล็อกเกอร์
แต่เหมือนจะหมดแล้วว่ะ
ยิงล็อกเกอร์มันก็แดงทุกอันอะ กูกำลังไปละโดนผีดัก
อีป้ามันอยู่ชั้น
ไล่กูนี่แหละ
กุญแจบีโดนผีไล่ตลอดทั้งเกมไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรก็โดนผีไล่แล้วนะ
บางทีมันอาจจะอยู่จุดเกิดเราก็ได้นะเว้ยฮะอ๋อโอ้อย่าบอกแล้วเราต้องหาให้ครบก่อนแล้วก็ต้องกลับมาที่เดิมด้วยนะ
ผมมันหายากเกินไปแล้วบางที
เช็ค อ๋อเราต้องหากุญแจ B อ่ะกูว่านะกุญแจ B คือแบบนี่ตามกูมากูรู้เพราะว่ามันมีที่หนึ่งที่เรายังไม่เช็คเว้ย
เฮ้ยนี่ไง
เออ
กุญแจบี
กูนึกว่าเช็คหมดละ
And Chewy on some hot nigga.
แม่งคีย์บอร์ด
Like I talk to Shicey when I shot nigga.
มาแล้ว
ไม่มันไล่กูตอนนี้
เจอกุญแจบีแล้ว
โหส่งใกล้ชิดนะไอสัตว์ ว่ามันหยุดวิ่งเองกูเป็นอะไรไม่รู้มึงอยู่ไหนตอนนี้
กูอยู่หน้าห้องบี
กูกำลังไปแต่กูไม่ได้มาคนเดียวนะพวกมันอยากมาด้วยอะกูจะทำไงอะ ไปเปิดเลยเปิดเลยนะคะเปิดรถไปเลยเอ้ามันไม่ตามเข้า
<laughs> เออ
มี medkit ตรงนี้เฮ้ยเปิดประตูห้องนี้ให้หน่อยดีนะคะนี่นะคะห้องนี้มันเปิดได้มันนี่น่าจะเป็นห้องธรรมดา ตรงนี้ก็เป็นที่ เชี่ยกูแตกแล้ว เฮ้ยเหมือนจะยัง
เริ่มเห็นกูแล้ว มันไล่กูอยู่เพื่อนๆนี่มันไล่มันไล่มันไล่
เอ้าใครโดนนะ
เอ้าเพื่อนโดน โจทานฝิ่นกูโดน
เอ้าอันสุดท้ายแล้วเพื่อน
Run, bitch!
ทำไมกูต้องเดินอย่างเดียวด้วย ว้าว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 เฮ้ยวิ่งติดโธ่ถ้าไม่วิ่งติดกูรอดแล้วเออขี้ขวาขี้ขวา มึงอยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้ ผีไล่โหดมากเลยเหี้ยเฮ้ยนะคะมันตามกูมา
เออ อุ้ย
คีย์บอร์ด
เยอะ
คีย์บอร์ดกูมัน เหี้ยอะไรก็ไม่รู้มันหยุดวิ่งเอง
เหมือนผีได้ยินเสียงเท้าแล้วด้วย
ผีมันไปมันยังอยู่ที่เดิมตรงศพกูเลย อยู่หน้าห้องบีอะ อยู่นั่น
มึงฮิวตัวเองได้ปะ
กูหิวได้ มันอยู่หน้าห้องบี อ๋อมันอยู่จุดเกิดเราอยู่ในจุดเกิดเราตอนเนี้ยครบเลยแล้วก็เดินออกเลยมั้ง
อือหือ
เฮ้ยมันเข้าไปหามึงแล้ว เฮ้ยยัง อยู่ข้างหน้าอีก เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อยู่ด้วยกันมันกว่า อยู่คน อยู่คนเดียวหลอนหลังๆผีไล่โหด
แล้วกูอะทิ้งกูไว้คนเดียวเนี่ยนะ
เอ้ยเฮียแม่งทะลุได้สัตว์
โอ้
กูมันตีเพื่อนกูแตกอะ
อันสุดท้ายอ่ะ อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยอยู่จุดเกิดยังกูอยู่จุดเกิดละ อ่ะแม่งเอ้ยมึงไม่ได้มาคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยว
อาคามานะ
กูคิดว่ากูมาคนเดียวนะ
ไปเจอกันอยู่นี่เจอกันอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไอ ห้องโรงอาหารห้องโรงอาหาร ห้องโรงอาหารจุกได้
เฮ้ยเหมือน ว้า
มึงมีรีไวฟ์ปะนะคะมึงชุบตัวเองได้ปะเนี่ยชุบตัวเองได้ปะ
ไม่ได้
เพื่อนมันโดนตรงไหน
ผีแม่งทะลุประตูที่มันยังไม่ได้เปิดได้โคตรโกง
เพื่อนโดนตรงไหนเนี่ย
เพื่อนโดนข้างบนชั้นสอง
กำลังช่วยอยู่
เจอทางตัน เงี้ย ผีแม่งโกงทะลุประตูได้
แยกกันเล่นกับเพื่อนน่าจะสบายกว่า
จะบอกมันก็ไม่ได้
กูกำลังพยายามหา medkit อยู่ไอ้เหี้ยแต่ตายบ่อยไปนะกูบอกให้ลงไปลงอาหารแตกเลย ลงอาหารมันจุกได้แล้วผีมันวิ่งเร็วขึ้นปะ กูเห็นศพมึงแล้ว นะคะ
อืมด้วย
ขอบคุณกูซะ ไปเราจะหา
อาริงา thanks
มันสุดท้ายอาจจะอยู่ในห้อง A ก็ได้นะเว้ยแต่กุญแจห้อง A อยู่ไหนไปด้วยกันนะตอนนี้ แต่เวลาจุกแม่งลำบากไอ้เหี้ยตอนไปด้วยกัน
ใช่
ลองหาทุกที่ทุกมุมดิห้องนี้มึงเคยเก็บไปยังห้องคอมเนี่ย
ห้องคอมเหรอ เคยแล้วอะ
เออมึงก็ไปเลย โอ๊ะ
ห้องน้ำไหม
โทษนะคะ
เหมือนว่ามันจะมาวะไปทางขวา มันวิ่งเท่าเดิมป่าวะ
เออเท่าเดิมอะเร็วเร็วขึ้นนิดหน่อย
เท่าเดิม
เล็บมีเฮียโอเคไม่บอกกูก็ไปไอ้เหี้ยกูชุบมึงไม่ได้ขอบคุณความสำเร็จจากโจนาธานเด้อ โอเค บาย <laughs> กูไปแหละ
เอาแม่งออกไปแล้วโย
ออกเลย
่
เฮ้ย
US เก็บ
เหี้ยเล่นครั้งเดียวก็ชนะเลยเหรอ ครั้งเดียวเลยเหรอ
เออ <laughs> Very good ชนะแล้วว่ะ
<laughs>